สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนครับ ก่อนที่เราจะไปรับฟังเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟัง ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์และหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สมัยที่ตาเป็นปลัดอำเภอก็ต้องมีการออกตรวจท้องที่เป็นประจำไม่ว่าจะเกิดคดีความขึ้นที่ไหนไม่ว่าจะมีใครตายหรือบาดเจ็บตาก็ต้องไปกับตำรวจและลูกน้อง สองถึงสาม คน มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่แม่ได้ยินยายเล่าให้พวกป้าฟัง ตอนนั้นแม่ยังเด็กเวลาที่ผู้ใหญ่คุยกันแม่จะไปนั่งที่ตักยายเพื่อฟังเรื่องที่ผู้ใหญ่คุยกัน ยายเล่าว่าตาออกตรวจท้องที่ระหว่างทางมีชาวบ้านมาบอกว่ามีคนแปลกหน้ามาป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆหมู่บ้านติดชายเขาซึ่งห่างจากชายแดนไม่มากนัก ตาได้ยินดังนั้นบอกให้ไปตามพรานทันที พรานมิ่งเป็นมอญที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยตั้งแต่รุ่นพ่อ รับอาสานำทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุ ซึ่งอยู่ติดชายเขา หมู่บ้านที่จะไปเป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงที่ทำมาหากินทางการปลูกพืชไร่และหาของป่า พรานเล่าว่าทางที่จะไปจะต้องผ่านป่าช้าของหมู่บ้านที่เขาจะมาสร้างไว้นอกหมู่บ้าน มีอะไรน่าวิตกเหรอ ตารีบถามทันทีเพราะเห็นพรานทำท่าแปลกๆเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง พรานคงกลัวเจอผีมั้งปลัดดาบของผู้ร่วมทางพูดดักคอทันทีก็ไอเส้นทางที่พวกเราต้องเดินผ่านมันผีดุจะตาย ยิ่งเมื่อก่อนตอนที่ติดตามหมวดชาติมาตรวจค้นผู้ต้องสงสัยที่หนีมาซ่อนตัวเจอจะจะเลยผีสาวชาวมอญโพกผ้าหน้าตาซีดๆดวงตาลึกๆแถมมือเท้าก็เหี่ยวย่นสยะยิ้มจนแทบจะใส่เกียร์หมาวิ่งโกยอ้าว ดาบคงพูด ก็แล้วเป็นไง ตาถาม ถามได้วิ่งแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางกว่าจะกลับมาถึงบ้านได้ก็สะบักสะบอมส่วนหมวดชาตินอนหมดสติอยู่ในวัดมอญโน่น อะไรวะแค่ผู้หญิงที่คิดว่าเหมือนผีโผล่มาแค่นี้นะถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ มันไม่เท่านั้นสิดาบคงหยุดพูดเอาดื้อๆถอนหายใจยาวๆก่อนที่จะพูดต่อในขณะที่พวกเราหลายคนเห็นกลุ่มคนเดินออกมาจากป่าช้าตอนแรกก็คิดว่าคนแต่พอมาใกล้ๆที่ไหนได้ผีเป็นขโยงมันเดินออกมาจากป่าช้าแต่ละตัวแต่ละร่างเสื้อผ้าขาดวิ่นเนื้อตัวเละเทะ ยิ่งหน้าตาพวกมันด้วยแล้วไม่รู้ว่าหลุดออกมาจากขุมนรกไหน ตาได้ยินก็เงียบอึ้งไปทันทีพูดตัดบทเบาๆยังไงพวกเราก็ต้องไปเพราะมันเป็นหน้าที่ ตาและดาบคงเดินตามพรานพร้อมด้วยชาวบ้าน สามถึงสี่ คน ถือคบเพลิงบ้างตะเกียงบ้าง เดินลัดเลาะเลียบชายเขา สายลมพัดเอื่อยๆกลิ่นดอกไม้หอมในป่านานาพันธุ์ส่งกลิ่นเย้ายวน หอมๆเย็นๆ พัดมาตามลมทำเอาพรานนำทางหันมองซ้ายมองขวาตลอดทางเป็นอะไรพรานตาถามเบาๆนั่นสิเห็นท่าทางแปลกๆพรานเป็นอะไรหรือเปล่า พรานไม่ตอบแต่ยังคงก้มหน้าก้มตา พาดาบกับตาและชาวบ้านที่ร่วมเดินทางเดินจ้ำๆตลอดทางเหมือนอย่างกับว่ามีใครหรืออะไรเดินตามจนพ้นเขตป่าพรานเดินช้าลงแต่แสดงอาการเหนื่อยหอบขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดรีบๆเดินหนีอะไรหรือพรานตาเริ่มถามพรานอีกครั้ง คราวนี้พรานหยุดเดินเอาดื้อๆหันมาคุยกับคนอื่นเมื่อครู่ผมเห็นพวกมันมาดักรอสองข้างทางเลย อะไรหรือพราน ผมว่าไม่ใช่คนนะเพราะว่าแต่ละตัวตนมันยืนทื่อๆผมงี้กลัวมันจะเข้ามาหาแทบตาย ได้แต่เดินเร็วๆ กะว่าจะให้พ้นๆไปเสียนี่ยังกลัวไม่หายเลยพรานพูดทำท่าทางขึงขัง แต่ตาและคนอื่นๆกลับไม่เห็นสิ่งที่พรานเห็นเมื่อครู่นี้เลย ผีเห็นเราหรือพรานดาบคงถามบ้าง พวกมันเห็นเราแต่พวกเราไม่เห็นมันจะเห็นก็แค่หางตาแค่นั้น อธิบายเสริมทันที ผีมันคงทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกตาออกความเห็นบ้างก็ไม่แน่นะประหลัดอย่างน้อยถ้าเห็นพวกมันเต็มๆผมก็แมวด้วยคนละที่จะยืนดูผีแล้วบทสนทนาก็จบลงเมื่อตารีบเร่งให้พรานนำทางให้รีบไปให้ถึงหมู่บ้านที่จะออกไปหาข่าวแล้วไม่นานก็เข้าสู่เขตหมู่บ้านท่าเสาะและท่าเสาสองหมู่บ้านที่มีอาณาเขตติดต่อกันโดยมีวัดอยู่ระหว่างกลางพรานพาคนอื่นๆเดินผ่านวัดมาเงียบๆก็เจอชาวบ้านที่แจ้งข่าวเรื่องคนแปลกหน้าที่มาวนเวียนริมตะเข็บชายแดน ชาวบ้านคนนั้นพาไปหาเพื่อนเลยได้ความว่าเพื่อนไปหาของป่า แล้วไปเจอคนกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันอยู่ที่ชายป่า กะประมาณคร่าวๆก็หลายสิบคน ชาวบ้านคนนั้นบอกว่าเป็นคนแปลกหน้า ไม่เคยเห็นไม่ใช่คนในหมู่บ้านแน่ๆแต่ก็ไม่มีใครเคยพบเห็นในเวลากลางวันซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากตาเลยว่าถ้าเป็นชนกลุ่มน้อยหรือเป็นต่างชาติเข้ามาจริงๆ ก็คงไม่มาเดินให้ชาวบ้านเห็นแน่ๆซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ดาบคงก็เห็นด้วยในคำพูดของตาแต่สิ่งหนึ่งที่ตาสงสัยก็คือ สิ่งที่ชาวบ้านพูดว่าเวลากลางวันทำไมเห็นหมาหลายตัวไปวนเวียนตรงจุดที่เห็นคนในเวลากลางคืนและนี่เองที่ชาวบ้านจึงแจ้งไปยังปลัดให้เข้ามาดูเอง และในเวลาต่อมาชาวบ้านคนนั้นก็พากันเดินเข้าไปดูจุดที่เห็นคนแปลกหน้าพอพ้นเขตชายป่ากลุ่มของตาก็เห็นเงาคนหลายๆคนแอบซุ่มเงียบบริเวณชายป่า พวกมันมาทำอะไรกันตาพูดออกมาเบาๆ ไม่พบการเคลื่อนไหวเลยเหมือนยืนยืนนั่งนั่งกันอยู่เงียบๆไม่พูดไม่คุย ดาบคงรีบรายงานตาทันที ชาวบ้านที่ร่วมเดินทางมาด้วยบอกพรานว่าจะเดินอ้อมไปอีกทางเพื่อจะไปดูใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆชาวบ้าน สองถึงสาม คนเดินอ้อมไปอีกทางหายไปครู่ใหญ่ เอาไงดี ชาวบ้านที่พาตามมาดูรีบถามต่อ รอดูอีกสักครู่ ดาบคงกระชับปืนที่เอวเหมือนเตรียมพร้อมตอนนั้นตาเองก็พกปืนไปด้วยส่วนชาวบ้านมีเพียงปืนลูกซองเท่านั้น เวลาผ่านไปนานพอสมควรชาวบ้านที่อ้อมไปดูก็กลับมารายงานตา ไม่เห็นมีคนเลยมีแต่หมานั่งนั่งนอนนอนอยู่หลายตัวเป็นไปได้ยังไงหมาที่ไหนมันจะมาอยู่ในป่า ตาพูดยังไม่เชื่อเพราะภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเห็นเงาคนชัดๆเหมือนกับว่ากำลังรวมตัวกันเพื่อก่อการอะไรสักอย่าง ตาฝาดหรือเปล่าดาบคงถามย้ำกับชาวบ้านอีกครั้งจริงๆดาบถ้าไม่เชื่อผมจะพาไปดู ชาวบ้านคนนั้นยืนยันหนักแน่นแต่ดาบไม่เชื่อเลยพากันเดินอ้อมกลับไปดูแล้วดาบคงกับชาวบ้านก็พากันเดินหายไปอีกนาน ตาและพรานยังคงเฝ้าดูอยู่เงียบๆเสียงหมาทั้งเห่าทั้งหอนดังแว่วๆขึ้นมาทันที ชาวบ้านที่ยืนซุ่มอยู่กับตาเกิดอาการกระสับกระส่ายตาเห็นอาการก็รู้ทันทีว่าชักมีเรื่องไม่ค่อยจะดีแล้วแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรก็มีเสียงดังที่ชายป่าเหมือนฝูงสัตว์หรือคนกลุ่มใหญ่วิ่งตะบึงออกมาอยู่ๆลมก็พัดมาอื้ออึง ทั้งพรานทั้งตาและชาวบ้านรีบหาที่กำบังฝุ่นฟุ้งไปทั่ว ประหลัดประหลัดพวกเราเจอเรื่องใหญ่แล้วดาบคงวิ่งกระหืดกระหอบกลับมารายงานทันทีโดยมีชาวบ้านวิ่งตามมาติดๆ ผีผีประหลัดพวกมันเป็นเปรตผีป่าตอนแรกก็คิดว่าคนพอเข้าไปใกล้ๆพวกมันรู้ตัวก็พากันหอนอีกตัวหอนอีกตัวก็เห่า หันหน้ามาตาแดงวาบๆบางตัวก็ทำตาเขียวอือ น่ากลัวมากดาบคงพูดยังไม่ทันจบเสียงหมาหอนก็ดังตามมาอีกชุดใหญ่ตาเลยสั่งถอนตัวทั้งพรานทั้งชาวบ้านรีบพากันกลับทันที เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเคยมีประสบการณ์หรือมีคำติชม ก็ช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับและก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย ในตอนหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟัง อยากให้ช่วยกันกด subscribe เอาไว้จะได้ไม่พลาดในตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ